หลังจากที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดนครพนมได้ประกาศให้จังหวัดนครพนมเป็นเขตประสบภัยพิบัติจำนวน 12 อำเภอมีน้ำเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมเป็นวงกว้าง ล่าสุดนายศาสตราพรหมรักษ์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนมพร้อมด้วยนายกิติพงษ์แสงสว่างหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานพร้อมด้วยทีมงานลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่ประตูระบายน้ำห้วยบางกอตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ซึ่งประตูระบายน้ำนี้มีความสำคัญเนื่องจากเป็นประตูระบายน้ำที่ป้องกันน้ำเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมได้โดยอยู่ห่างแม่น้ำโขงเพียง 2 กิโลเมตรหากเกิดภาวะวิกฤตในกรณีแม่น้ำโขงหนุนสูงเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนราษฎรก็จะทำการปิดประตูระบายน้ำแล้วสูบน้ำออก ล่าสุดชลประทานนครพนมได้นำเครื่องสูบน้ำระบบไฮโดรโฟลว์หรือเครื่องสูบน้ำแรงดันสูงมาติดตั้งจำนวน 2 เครื่องขนาดท่อ 30 นิ้วสามารถสูบน้ำได้วันละ 300,000 ลูกบาศก์เมตร
จังหวัดนครพนม โดยโครงการชลประทานนครพนมก็เลยขอรับการสนับสนุนจากกรมชลประทาน นำเครื่องสูบน้ำระบบไฮโดรโฟนะครับ2เครื่องมาติดตั้งที่ประตูระบายน้ำห้วยบางกอ ขนาด 30 นิ้ว อัตราการสูบ 2 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีวันหนึ่งสูบน้ำได้ 150,000 ลูกบาศก์เมตร นะครับ2เครื่องก็สูบน้ำได้ 300,000 ลูกบาศก์เมตรจะสามารถลดระดับน้ำในลำห้วยบางกอเนี่ยประมาณ 30 เซนต่อวันนะครับซึ่ง จะสามารถป้องกันไม่ให้น้ำเอ่อล้นตลิ่ง ท่วมพื้นที่การเกษตรและ บ้านเรือนราษฎร จนเกิดความเสียหายซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนของจังหวัดนครพนมนะครับผม
ส่วนสถานการณ์น้ำในจังหวัดนครพนมมีอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดกลางและขนาดเล็กทั้งหมดจำนวน 20 แห่งขณะนี้มีการเก็บกักน้ำอยู่ที่83%ของความจุอ่างได้มีการบริหารจัดการน้ำทั้งน้ำท่วมและเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งควบคู่กันไป คาดว่าในช่วงหน้าแล้งปีหน้าจะมีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคและน้ำทำการเกษตรอย่างเพียงพอขอให้ประชาชนมีความมั่นใจในการบริหารจัดการของกรมชลประทาน อย่างไรก็ตามในพื้นที่จังหวัดนครพนมมีพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยอยู่จำนวน 3 อำเภอได้แก่อำเภอศรีสงครามอำเภอนาทมและอำเภอธาตุพนมเนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากขอให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ไว้ด้วย ที่สำคัญในปี 2567 ถึง 2568 มีแผนที่จะก่อสร้างประตูระบายน้ำและฝายน้ำล้นเพิ่มเติมที่บริเวณอำเภอศรีสงครามเนื่องจากยังไม่มีประตูระบายน้ำ
อีกอย่างหนึ่งที่จังหวัดนครพนมยังไม่มีประตูระบายน้ำนะครับกั้นแม่น้ำสงครามซึ่งเป็นแม่น้ำสำคัญนะครับซึ่งจะสามารถช่วย ป้องกันน้ำท่วมในเขตอำเภอศรีสงครามอำเภอนาทม เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ กรณีนี้ ทางชลประทานนครพนมก็อยากให้รัฐบาลสนับสนุนให้ก่อสร้างประตูระบายน้ำโครงการนี้เพื่อ สำหรับบริหารจัดการน้ำซึ่ง จะช่วยป้องกันน้ำโขงหนุนสูง
หากโครงการนี้ดำเนินการแล้วเสร็จ สามารถช่วยเหลือประชาชนในการทำการเกษตรได้จำนวน 20,000 ไร่ ได้รับผลประโยชน์กว่า 5,000 ครัวเรือน มีปริมาณการเก็บกักอยู่ที่ 3-4 ล้านลูกบาศก์เมตร และเป็นการบริหารจัดการน้ำได้อย่างยั่งยืนต่อไป หากประชาชนเดือดร้อน สามารถติดต่อสายด่วนได้ที่ 1460 ตลอด 24 ชั่วโมง วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงาน